สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราอัปเดตสินค้าในร้านนะคะ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นแรกเลยนะคะ เป็น Yanmar อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ พี คันนี้นะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ คันนี้นะคะสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ดันดินหน้าคู่ตัวนะคะ ส่วนผานหลังเป็นผานใหม่จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ นี่นะคะหกไปยี่สิบสี่ จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ สินค้าสวยพร้อมใช้งาน มีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะกับ Yanmar อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที คันนี้ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ จากค่าย Yanmar นะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ พร้อมกับเรทหน้าหล่อๆเลยนะคะ จากร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ ท่อซิ่งเราก็แถมให้นะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ นี่นะคะ อยู่ติดถนนเส้นท่ามะเขือกำแพงเพชรเลยนะคะ มาที่รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Yanmar อี เอฟ สามเก้าสาม ที สามสิบเก้า แรงม้านะคะ คันนี้นะคะ นี่นะคะ สามสิบเก้า แรงม้าสวยๆเลยนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ คันนี้เป็นตัวล้อขาวนะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ ผานพรวนใหม่จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ชุดดันดินหน้าคู่ตัวนะคะ จากค่ายยันมานะคะ ส่วนผานหลังเกาะเป็นผานใหม่ ซี เอ็ม ที ให้นะคะ สินค้าสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ พี ที โอ หลังผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะ นี่นะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ กับรุ่นนี้เลยนะคะ สามสิบเก้า แรงม้าพรีเมียมนะคะ เอ้ย คันนี้เป็น สามสิบเก้า ตัวธรรมดานะคะ ตัวล้อขาวนะคะ แล้วก็เป็น ท่อซิ่งนะคะ จากทางร้านของเรานะคะ แล้วก็เลทหน้าจากทางร้านของเราเลยนะคะ มาที่คันนี้เป็น สามสิบเก้า แรงพรีเมียมนะคะ มี สอง คันนะคะ รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ สามแสน หกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้าคู่ตัวผานหลังจากค่าย ซี เอ็ม ที อีกเช่นเคยนะคะ กับ สามสิบเก้า แรงม้าพรีเมียมคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ สีเครื่องสีตัวเดิมเลยนะคะ เก็บแค่สีล้อกับผานดันนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานอยู่ทุกจุดเลยนะคะ นี่นะคะ อยากดูตรงไหนเป็นพิเศษเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ นี่นะคะ ผานใหม่จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ พี ที โอ หลังใช้งานมันน้อยมากเลยค่ะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ กับยันมาสามสิบเก้าแรงพรีเมียมนะคะ มาที่คันนี้นะคะ เป็น สามสิบเก้า แรงพรีเมียมอีกเช่นเคยนะคะ คันนี้รถจดทะเบียนปี หกสอง นะคะ รถจดทะเบียนปี หกสอง นะคะ สีสันเดิมโรงงานทุกจุดเลยนะคะ เก็บแค่สีล้อกับผานดันนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ทุกจุดนะคะ น็อตยังไม่เคยขยับเลยนะคะ ด้านหน้าคู่ตัวจากค่ายยันมานะคะ กับ สามสิบเก้า แรงม้าพรีเมียมคันนี้นะคะ เรทหน้าจากทางร้านของเราเลยนะคะ สนใจนะคะ ปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะคะ ลูกค้าชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ นี่หน้าร้านของเรานะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านอยู่บ้านกอลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะคะ สำหรับคันนี้รถจดทะเบียนปี หกสอง ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ สามแสนแปดหมื่น บาท อุปกรณ์ดันดินหน้าคู่ตัวนะคะ แล้วก็ผานพรวนใหม่จากค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ นี่นะคะ ดันดินหน้าคู่ตัวจากค่ายยันมาเลยนะคะ รอยมาร์กอยู่ทุกจุดเลยนะคะ นี่นะคะ พี ที โอ หลังสียังใช้งานมาน้อยมากเลยนะคะ สียังออกไม่หมดเลยนะคะ สี พี ที โอ นะคะ สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ กับรถปี หกสอง คันนี้นะคะ มาที่คันนี้นะคะ สามสิบเก้า แรงม้าพรีเมียมอีกเช่นเคยนะคะ คันนี้รถจดทะเบียนปี หกสอง เช่นเคยนะคะ คันนี้สี่ล้อก็เดิมเลยนะคะ ลองดูนะคะนี่นะคะ ดันดินหน้าคู่ตัวจากค่ายยันมานะคะ สามสิบเก้า แรงม้าพรีเมียมนะคะ รถจดทะเบียนปี หกสอง นะคะ อุปกรณ์ดันดินหน้าผานหลังเป็นผานใหม่นะคะ ส่วนมากที่ร้านจะเกาะเป็นผานใหม่ให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ สินค้าตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ คันนี้รถจดทะเบียนปี หกสอง นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่น บาทนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ มาดูสินค้าตัวจริงก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้าโทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ พี ที โอ หลังสียังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ สีล้อเดิมเลยนะคะ สนใจคันนี้โทรเข้ามาสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าจะทางหน้าเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ นี่นะคะ ดันดินหน้าคู่ตัวจากค่ายยันมานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ